สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha แปดสิบหก tarot นะคะ วันนี้เราจะทำหัวข้อที่ topic ที่ว่า เขา มองเรา อยู่ในสถานะไหนของหัวใจเขา เขาให้เราอยู่ในสถานะไหนในหัวใจเขา คนคบ คนคุย แฟน หรือคนคาดหวังที่จะเป็นคู่ครองถึงขั้นแต่งงานในอนาคต เขามองคุณอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ โอเค ผู้ที่เลือกชมคลิปวิดีโอนี้ก็คือต้องมีปฏิสัมพันธ์ หรือกำลังคบหาดูใจ หรือรู้จักกันใหม่คบหากันมาระยะหนึ่งก็ได้ แล้วเขาวางตำแหน่งคุณอยู่ในสถานะไหนนะคะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับการเลิกลากันไปแล้วนะคะ เอาที่มีปฏิสัมพันธ์กันอยู่นะ โอเค ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นของคุณและลืมตาขึ้นมานะคะ คุณสะดุดกับกองไพ่ชุดไหน วันนี้มีเพียงสองกองนะ ให้เลือกนะคะ เอาชัดๆไปเลยหนึ่งหรือสองเท่านั้นนะคะ กองที่หนึ่งสีชมพู กองที่สองสีขาวนะคะ เป็นเป็นแหวนเนาะ เป็นแหวนโอปอและเป็นแหวนอ่า หินสีสีขาวนะคะ กองหนึ่งกองสอง การดูไม่ได้เจาะจงดวงใครนะที่รักเป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงและไม่ตรงเอาที่เรารับไหว เอาที่ดึง energy หรือมันเป็นไปได้ในสิ่งที่เป็นนะคะ อย่าไปซีเรียสดูเพื่อความเพลินๆดูเพื่อความบันเทิง ถ้ามีสิ่งใดที่มันเป็นช่วยเหลือเราได้ก็เก็บกลับไป หรือเป็นพลังงานบวกพลังงานที่ดี ถ้าฟังแล้วดึงพลังงานบวกให้คุณ คุณก็คอมเมนต์ในสิ่งที่คุณต้องการไว้ได้เลย แต่ถ้าสิ่งไหนฟังแล้วมันไม่ใช่ มันไม่โอ ก็ไม่ต้องเก็บกลับไปนะที่รัก โอเคค่ะ ไปรับฟังคำทำนายได้เลย ไปกันจ้า กองที่หนึ่งนะสีแหวนสี แหวนสีชมพูไปดูกัน ขอดูค่ะว่า พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ขอดูพลังงานของคุณก่อน อืม พลังงานความรักความสัมพันธ์ อืม ตอนนี้คุณอ่ะเหมือนคุณมีความหวังมี passion กับคนคนนี้มากๆ บางคนก็เป็นคนรักเก่าย้อนกลับมาคบกัน บางท่านก็คบกันรู้จักคบหาดูใจกันในที่ทำงานมีที่เป็นที่ปรึกษาคอยถ้อยทีถ้อยอาศัยให้คำช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ บางคนย้ายถิ่นย้ายฐานหรือย้าย เหมือนต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลมาเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็คบกับคนต่างชาติต่างภาษา แต่ความรู้สึกของคุณนั้นในสิ่งที่เป็นก็คือว่า คุณเหมือนคุณได้เจอเขา คุณมีความรู้สึกดีๆ เหมือนถูกชะตาถูกใจ มีความรู้สึกแบบว่า เขาเป็นคนที่ เข้ากับคุณได้ดี คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยยอมใคร คุณยอมคนคนนี้ ถูกใจคุณมากๆ แล้วมีเหมือนเขาเองก็เหมือนเหมือนสัมผัสได้ เหมือนสื่อถึงกันได้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณรู้สึกยังไงกับเขา บางทีก็เหมือนมี sixth sense ต่อกันเนาะ บางนามันเป็นเหมือนความชื่นชมชื่นชอบที่หลงไหลได้ปลื้มกันมากๆนะ บางบางทีคุณก็รอรอคอยการได้อยู่ด้วยกัน รอคอยการมาเจอกัน บางคนก็เป็นความรักระยะห่างไกล ต่างถิ่นแดนไกล บางท่านก็อยู่ต่างที่ต่างจังหวัด แต่ก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่ายังมีการพูดจา มีการสื่อสาร มีการติดต่อ และเป็นความรู้สึกที่ดีๆมากๆในเวลาขณะนี้ บางทีเราก็เหมือนรอ รอจังหวะ รอเวลา รอวันเวลาที่จะโคจรมาเจอกัน หรือโคจรมาอยู่ด้วยกัน ให้มันเป็น เป็น เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนไม่ต้องอยู่ห่างไกลกันแล้วอ่ะ เหมือนคุณรอคอยอย่างนั้นอ่ะกับเขานะคะ โอเค ก็เป็นความสุขที่แบบว่าได้รู้จักกับคนคนนี้ ถ้าเป็นพลังงาน energy นี้ไปต่อนะคะ ขอดูเขาคนนั้นนะว่าความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณแล้วก็เขามองคุณในตำแหน่งไหนนะคะ ว้าว Wheel of Fortune แปดถ้วย หนึ่งเหรียญ Eight of Pentacles เขามองคุณคือเขารู้สึกตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะมีคุณเข้ามาเติมเต็มหรือเข้ามาในชีวิตของเขา เขามองเขามองเขารู้สึกแบบว่าเขารักคุณมากๆในเวลาขณะนี้ เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาย้ายถิ่นย้ายฐานหรือย้ายที่ทำงานหรือ move on อะไรบางสิ่งบางอย่างมาแล้วมาเจอคุณ แล้วเขาอะโฟกัสในเรื่องของอนาคตและมากขึ้น การโฟกัสอนาคตมากขึ้นแล้วมีเป้าหมายมากขึ้นนั้นเกิดจากแรงบันดาลใจจากคุณนะคะ การที่เขามีเป้าหมายมากขึ้น มีแรงบันดาลใจมากขึ้น ตั้งแต่มีคุณเข้ามาในชีวิตทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขารู้สึกว่าเขามองอะว่าคุณอะคือคนที่แบบว่าถูกใจเขา แล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขมากๆ และก็รู้สึกรักคุณ เหมือนรอจังหวะหรือรอเวลาแค่เท่านั้นเองที่ให้ทุกอย่างมันชัดเจน ในความรู้สึกตอนนี้ที่เขามีคือถึงแม้ว่าในสถานะบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ชัดเจน แต่ในอนาคตน่ะเขาก็อยากจะให้คุณใจเย็นๆ ค่อยค่อยๆดูกันไป แต่ความรู้สึกที่เขามีตอนนี้คือเขารักคุณแน่นอน เขาชอบคุณและเขาก็รักคุณ รู้สึกดีมากๆที่มีคุณอยู่ในชีวิต และทำให้เขามีเป้าหมายเพื่ออยากจะทำอะไรเพื่อกันและกัน เพื่อคุณเพื่อเขาเพื่อให้ชีวิตไปต่อแบบมีความสุขโดยมีคุณเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจ อันนี้คือสิ่งที่เขามองในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ อืม แล้วเขาคิดยังไงกับคุณอีกในเวลาขณะนี้ เนี่ยเขากำลังศึกษาดูใจ เรียนรู้ กับคุณนะคะ อืม เหมือนว่าเหมือนบางทีนะมันไม่ใช่แค่ความลุ่มหลงหรือความหลงไหลซึ่งกันและกันในแค่ความชอบที่ถูกใจกันเท่านั้น คุณอ่ะเป็นเหมือนคู่ที่แบบว่าเคมีตรงกันนะที่แม่หมอเห็น แต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่แค่ความเคมีตรงกันความชอบเหมือนกัน มันมีหลายหลายอย่างคือว่าเมื่อคุณเจอความยากลำบากหรือเจอปัญหากับชีวิตหรือเขาเจอปัญหากับชีวิตเขาเขาจะดูว่าคุณน่ะจะสามารถอยู่เคียงข้าง หรือจะเป็นกำลังใจเหมือนจะทิ้งเขาไปกลางคันไหม เหมือนเขาเป็นคนที่คิดเยอะ คนคนนี้เป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเขาได้ตัดสินใจคุยกับใครหรือตัดสินใจที่ดูใจใครอ่ะเขาวางแผนหรือวางแผนอ่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะระยะยาว ตอนนี้คือเขาชอบคุณแล้วเขาก็รักคุณมากๆ เขาต้องการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะ แต่เขาก็ดูแต่แต่เขาก็ ไม่ได้แบบว่า แสดงออกไปมาก คือกักไว้อยู่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเขากำลังดูหลายๆอย่าง ดูทุกอย่างในคือความชอบสเปคทุกอย่างมันได้แล้ว ทีนี้มันขึ้นอยู่กับนิสัยใจคอระหว่างคุณกับเขาอะเมื่อเจออุปสรรค เมื่อเจอปัญหาน่ะ คุณจะสามารถที่จะรับมือแล้วก็ฝ่าฟันไปกับเขาได้ไหม นี่คือสิ่งที่เขาเขาดูคุณอยู่นะคะ แต่ถามว่าในความรู้สึกที่เขามีกับกับคุณน่ะ คือเขารักคุณและเขาก็ชอบคุณแน่นอน แต่เขาก็ดูว่าความมีน้ำใจของคุณ ความดีของคุณ หรือตัวตนของคุณกับเขาอ่ะ คุณจะเหมือนผู้หญิงหรือเหมือนผู้ชายคนอื่นไหม พอเจอความยากลำบาก พอเจอปัญหา อ่า ก็จะทิ้งกันไปไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะสามารถเป็นคู่ที่จะ อ่า จับมือกันเดินแล้วไปพร้อมกันได้ไหม คือค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ไม่ใช่มีความรักเพื่อต้องการความสัมพันธ์ทางกายเท่านั้น แต่เขาเป็นคนที่คิดเยอะวางแผน วางแผน ค่อนข้างที่จะเยอะกับความสัมพันธ์ ซึ่งเขาน่ะ คิดกับคุณนะ เขามองกับคุณในความในความรักระยะไกลกับคุณนะคะ อืม อ่า ขอดูอีกค่ะว่า แล้วเขาอ่ะ เอาชัดๆไปเลยว่าเขาวางคุณในตำแหน่งไหนบ้าง อืม เห็นไหม เออ เขามองคุณอ่ะ คือสมบัติของเขาอ่ะ คือคนรักของเขาอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นคู่ของเขาแล้ว ตอนนี้เขามองว่าคุณคือแฟน คือคนรักของเขาในอนาคตนะคะ ทีเนี้ยที่แม่หมอเห็นคือ ไม่ใช่แค่เขาอ่ะมองไปถึงการเป็นแฟนกัน แล้วก็มองไปถึงการเป็นคู่ชีวิต แต่ตอนนี้คือต้องเอาระดับขั้นของการเป็นแฟนให้ได้ก่อนนะคะ ฉะนั้นเมื่อผ่านความผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆไปได้ อ่า แน่นอนว่าคนคนนี้คือเขามองคุณน่ะต้องการที่จะศึกษาและได้คุณเป็นแฟน พอได้คุณเป็นแฟนแล้วศึกษากันระยะหนึ่งก็ต้องการแพลนที่จะไปถึงการ เป็นครอบครัว เป็นสามีเป็นภรรยาในอนาคต แต่เหมือนทุกอย่าง อ่ามันยังไม่มีความแน่นอน เพราะว่า ทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ใจระหว่างคุณกับเขา ไม่ใช่แค่ว่าเขาพิสูจน์คุณ คุณเองก็พิสูจน์เขาเช่นเดียวกัน เขาก็อยากจะรู้ว่าคุณจะทนด้านมืดด้าน dark ด้านดำหรือทนเขาได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาต้องการที่จะแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้เวลาศึกษาดูใจ แต่ที่แน่ๆที่เขารู้จักคุณในเวลาขณะเนี้ยเขาไม่ได้มองความสัมพันธ์กับคุณเล่นๆ แล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าคุณเป็นแค่คนคุยหรือเป็นแค่ เป็นแค่เพื่อนแก้เหงาไม่ใช่ เขาไม่ได้มองคุณเป็นคนที่แบบว่าคบกับคุณคุยกับคุณเพื่อความสัมพันธ์ในเรื่องของเซ็กในเรื่องของสิบแปดบวกในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายไอ้ตรงนั้นน่ะมันมันมีกันทุกคนอยู่แล้วแต่แต่จุดที่หลักๆเลยคือว่าการที่เขาจะมีอะไรกับใครนั้นเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่เกิดจากความรู้สึกที่รักจริงๆเขาจะไม่มีอะไรด้วยซึ่งเขารู้สึกรักคุณและถูกใจคุณมากๆชอบคุณในเรื่องนิสัยใจคอทุกอย่างแต่เขาก็ดูว่าการที่จะเป็นแฟนกันในอนาคตน่ะคุณคุณจะ คุณจะเป็นแบบว่าเป็นลักษณะแบบนี้ไปนานๆจริงๆไหมเป็นคนดีเป็นคนที่เข้ากันแบบนี้จริงๆได้จริงๆหรือเปล่าคือแล้วเขาก็วางแผนคุณอย่างนั้นนะคะว่าต้องการที่จะได้คุณเป็นแฟนออกหน้าออกตาเมื่อถ้าผ่านขั้นระดับของการเป็นแฟนแล้วก็มองคุณไปถึงขั้นของการเป็นภรรยาหรือเป็นสามีในอนาคตกับคุณนะคะ อ่ะขอดูอีกนะว่ายังไงอีกนะคะ อืมแล้วเขาคิดยังไงกับเราอีก เห็นไหมเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเลอค่าสำหรับเขา เหมาะที่จะ คว้ามาเป็นคู่นะคะอืมเหมือนได้เจอคุณอะเหมือนได้เปิดโลกใหม่เจอโลกใหม่ได้เริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆมีคุณเหมือนมันเป็นโลกที่มีความสุขระหว่างคุณกับเขาเขามองคุณคือคู่ชีวิตของเขาในอนาคตเนี่ยถ้าได้คุณเป็นคู่ชีวิตน่ะเหมือนจะเป็นการส่งเสริมกันในทุกๆด้าน ที่แน่ๆคือก็ถูกใจกันทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอสรีระร่างกาย บุคลิก ต่างๆทีเนี้ยเอาทีเนี้ยเขาก็ต้องศึกษาเรื่องของนิสัยอีกไปอีกนานๆว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะรับกันได้จริงๆหรือเปล่าฉะนั้นสิ่งที่เขามองอ่ะเขาไม่ได้มองคุณว่าเป็นแค่ความสัมพันธ์ทางกายแน่นอนสิ่งที่เขารู้สึกหรือสิ่งที่เขามองถึงอนาคตของคุณอ่ะเขามองคุณคือคนที่เลอค่าเป็นคนที่ มีค่าที่จะ พยายามที่จะคว้าคุณมาแล้วให้คุณอยู่ตรงนี้กับกับเขาเพื่อได้คุณเป็นแฟนและได้คุณเป็นคนในคู่ครองในอนาคตแล้วเขาแบบอยากเขามองว่าคุณอ่ะคือคู่ชีวิตของเขาแล้วแหละการที่มาเจอกันการที่เนี้ยมันไม่ใช่เกิดจากเหมือนเรื่องบังเอิญอ่ะเขามีความรู้สึกอย่างนั้นมันเหมือนพรหมลิขิตหรือเวลาหรือจังหวะเวลามัน timing มันได้แล้วหมุนมาเจอกันแล้วทำให้ เขาน่ะมีแรงบันดาลใจเหมือนเขาเจอคุณน่ะมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น มันมีอะไรทิศทางที่ดีขึ้นมันเหมือนเป็นการกำเนิดใหม่เริ่มต้นใหม่ แล้วเขาก็รู้สึกดีที่มีคุณอยู่ในชีวิต ฉะนั้นสิ่งที่เขามอง เขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณไป เขาต้องการที่อยากจะได้คุณน่ะอยู่กับเขาแบบนี้ไปนานๆ และต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อไปถึงขั้นระดับของการอยู่ด้วยกันเป็นคู่ครอง จนถึงขั้นแต่งงานนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่เขามอง โอเค ก็ดีใจด้วยสำหรับผู้ที่เลือกกองสีชมพูนะคะ ขอดึงพลังงาน energy ขอให้คุณเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า แม่หมอขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อ่า ต่อไปผู้ที่เลือกสีเขียวนะ มาดูกัน ขอดูพลังงาน energy ของคุณก่อนนะคะ ว่าวันนี้พลังงานของคุณพลังงานความสัมพันธ์ที่คุณเจอเป็นอย่างไรนะคะ เทียนมันหยุดมันหยดใส่อะพรมหยดใส่พื้นนี่อืม อ่ะขอดูค่ะว่า ขอดูหน่อย พลังงาน energy คุณเป็นอย่างไรแล้ว ว้าว อืมเหมือนคุณอะเจ็บกับความสัมพันธ์เจ็บกับความรักมาเยอะ แต่พอคุณมาเจอคนเนี้ย คุณก็รู้สึกว่า ต้องการเหมือนคุณมีความหวังขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะ แต่คุณก็มีความรู้สึกว่า มันมันมันมีมันมีความลำบากใจอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนกัน คุณกลัว คุณกลัวว่าคนคนนี้จะหักหลัง หรือจะทำอะไรลับหลังคุณเหมือนที่ผ่านมาเหมือนคุณที่เหมือนสิ่งที่คุณเคยเจอ บางทีคุณไม่อยากที่จะถูกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกอีกต่อไป คือคุณเหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์ประมาณเนี้ยอะค่ะ บางทีคุณก็รู้สึกว่าเขามีใจ บางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาคบเราเผื่อเลือกไหม คบเราคนเดียวหรือเปล่า หรือมีคนคบคนคุยเยอะหรือไม่ เพราะว่าเท่าที่ดูเหมือนคุณพยายามดู คุณเหมือนคุณสังเกตได้ว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณเพียงคนเดียว เหมือนมี เหมือนเขามีการคอนแทคกับคนเยอะอะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่คุณเองก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้เห็นคำตอบที่ชัดเจนอะ บางทีคุณก็มีความหวังอะว่า เขาคงไม่ได้ทำอย่างนั้นมั้ง เขาคงจะเลือกเราเป็นตัวจริง และเขาคงจะคุยกับเราที่เขาคุยกับเรา เขาก็ต้องชอบเราบ้างแหละ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วกับสิ่งที่คุณเจอ คุณไม่อยากจะเจออะไรที่เป็นซ้ำๆเดิมๆ เพราะคุณเจ็บกับความสัมพันธ์ที่โดนหักหลัง โดนหลอก โดนแบบว่าทำให้มีหวัง แล้วก็มองคุณเป็นตัวช้อยเป็นตัวเลือก คุณ คุณ คุณไม่อยากเจอความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว บางทีคุณก็อยากจะตัดจบหรืออยากจะหักดิบ หยุดการติดต่อหยุดการสื่อสารไป แต่บางทีก็เหมือนมีมีความหวังอีกขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยมันต้องใช่เราบ้างสิ มันต้องเป็น มันก็ต้องเป็นเราบ้างสิ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม โอเค ถ้าคุณเป็นพลังงาน energy ประมาณนี้ไปต่อนะคะ อืม ขอดูค่ะว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อเรา เป็นยังไง ตอนนี้ดูดิ อืม เขาก็รักคุณนะ แต่เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ตอนนี้นะคะ เขาชอบคุณ เขารักคุณ แต่เขาไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณได้ ทำไม? เขาติดอยู่กับความสัมพันธ์อีกคนหนึ่งจริงๆด้วยค่ะ อืม สิ่งที่คุณสงสัยหรือสิ่งที่คุณคิด เขา เขาคุย เขาก็ชอบคุณอยู่ เขารักคุณอยู่ แล้วเขาก็มองอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์คู่ขนานไปด้วยกัน เขาอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยจะต้อง จะต้องไม่เร่งรีบและไม่ตีกรอบ เขาถึงจะยังจะไป ยัง ยังอยากจะให้มันไปต่อหรือไปต่อได้ แต่ถ้าเร่งรีบอะไรตอนนี้เหมือนคาดคั้นเอาคำตอบ เขาก็ค่อนข้างที่จะให้ ให้ ให้คำตอบหรือให้สถานะกับคุณไม่ได้ แต่ถามว่าความรู้สึกที่เขามีเขาคิดยังไง เขารักคุณอยู่เหมือนกันนะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ โอเค แล้วสิ่งที่เขาคิดกับคุณ เขาคิดอย่างไรบ้างในเวลาขณะนี้ King of Cups Five of Wands Three of Cups โอ้โห The Justice King of Pentacles สิ่งที่เขามองว่า เขาเองก็ถูกใจคุณ มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เขามองว่าคุณน่ะคือคนที่แบบตรงใจเขา แล้วก็เข้าใจเขา ในช่วงเวลาที่เขาเจอปัญหา เจอเรื่องอะไรอ่ะ คุณก็สามารถที่จะรับฟังเขาได้เหมือนคุณอดทนน่ะ บางครั้งบางคำพูดเขาเองก็พูดไม่เข้าหูคุณ หรือคุณเองอาจจะมีคำพูดที่ไม่ค่อยจะเข้าหูกันในบางเวลา แต่ทุกอย่าง แต่คุณน่ะก็เป็นคนที่อดทนกับคำพูดได้ คือตัวเขาเนี่ยก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากๆ แต่อย่างที่แม่หมอบอกว่าเขาก็ยังมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้น คือเขาไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนอะไรกับคุณได้ในเวลาขณะนี้ เหมือนรักครั้งนี้เป็นรักสามเศร้านะคะ อืม เหมือนเขามี เขามีใครอีกคนนึงอยู่แล้ว แล้วก็มีคุณด้วยในความสัมพันธ์นี้ อืม แล้วเขามองเราอยู่ในตำแหน่งไหนอะ ถ้ามันเป็นแบบนี้อะ อืม สิ่งที่เขามองนะคะ เหมือนเขาคว้าเราไว้ให้อยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆ หรือมีเราเป็น เป็น เป็นคู่ที่แบบว่าความสัมพันธ์ทางกายอะค่ะ รักเราชอบเราแล้วก็เก็บเราไว้เพื่อ เพื่อเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายอะเนาะ สิบแปดบวก ในเรื่องของเซ็กส์ อืม เพราะเขาก็คาดหวังต่อสิ่งนี้กับเรานะคะ อืม อืม ค่อนข้างที่จะถูกใจ อืม ชอบ รัก แต่มันเป็นความรักที่เก็บเราไว้ในความสัมพันธ์แบบลับๆ และอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ จริงๆก็อยากได้คุณเป็นคู่ครองเป็นแฟน แต่ติดกับอีกความสัมพันธ์หนึ่งจึงไม่สามารถที่จะให้สถานะคุณตรงนั้นได้ ถ้าคุณยินยอมนะคะ เท่าที่แม่หมอเห็นเนาะ เท่า เท่าที่ถ้าคุณยินยอมอยู่กับความสัมพันธ์ลับๆ หรืออยู่กับเขาตรงนี้ได้ คุณยอมรับได้ เขาจะไปต่อกับคุณ เพราะว่าเขาเองก็รู้สึกรัก แล้วก็หลงไหลในตัวคุณ แล้วก็ชอบเคมีได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกาย รักลุ่มหลง หลงไหลในตัวคุณ แล้วก็สามารถดูแลคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน อืม เขา เขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณนะ อืม แต่ว่าสิ่งที่เขาให้ไม่ได้คือสถานะที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นแฟน ก็ยังไม่ได้เลยอะ ให้สถานะที่ชัดเจนคอยความเป็นแฟนหรือให้คู่ครองก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเขาติดอยู่อีกความสัมพันธ์หนึ่งที่ ที่มัน ที่เขายังไม่ได้ตัดจบหรือยังไม่ได้เลิกลาหย่าร้างอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ อืม ฉะนั้นสถานะที่เขาให้คุณอะ หนึ่ง เขาเห็นใจ เขาสงสารและอยากให้คุณ แล้วก็รัก แล้วก็อยากให้คุณอยู่ตรงนี้ ถึงรักมากแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ สิ่งที่ให้คือความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักคนที่สอง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักที่อยู่ในความลับ อืม จริงๆอยาก อยากได้คุณเป็นแฟนแหละ แล้วก็อยากได้คุณเป็นสามีเป็นภรรยาในอนาคต แต่มันทำไม่ได้เพราะติดความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณไปต่อ เขาก็จะดูแลคุณเป็นอย่างดี ถ้าคุณยอมรับตรงจุดนี้ได้นะคะ อืม แต่ถ้าคุณเรียกร้องหรือคุณต้องการที่จะให้เขามีเพียงคุณคนเดียว ซึ่งเขาทำไม่ได้ The Death มา อืม ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะเลือกคุณ เขาต้องเขาก็อยากได้คุณ แต่เขาไม่สามารถตัดจบอีกคนหนึ่งได้ ถ้าคุณไม่ไม่ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์แบบนี้ สุดท้ายแล้วถ้าคุณจะจบเขาก็เคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ อืม ฉะนั้นสถานะที่เขาให้คุณคือเหมือนคุณเป็นโลกใบที่สองโลกสองใบ อืมแล้วก็ไม่สามารถมีสถานะให้กับคุณได้ อุ้ยไพ่ใบเก่ากลับมาหมดเลย จ้ะอืม อยู่ได้ในสถานะไม่ชัดเจน ไม่มีสถานะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่รักกันในความรักนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาให้คุณ ถ้าคุณอยู่ในโลก ใบที่เขาวางไว้ให้ รับได้ปรับได้ เขาก็รักแล้วก็ไปต่อกับคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้กับสถานการณ์แบบนี้ คุณพร้อมที่จะตัดจบ ถามว่าเขาเสียดายไหม เขาเสียดาย เขาเสียใจ แต่เขาก็จะเคารพในการตัดสินใจของคุณ นี่คือสิ่งที่เขามองความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ โอเค แม่หมอขอการช่วยเหลือคุณหน่อย ว่าคุณควรทำอย่างไรกับคนคนนี้ดี โอ้โห จริงๆน่ะ สิบดาบมา จริงๆเขาก็ไม่ได้รั้งเรานะ แต่ถ้าเรายินยอมที่จะอยู่ เขาก็ไปต่อ แต่ถ้า ถ้าคุณจะไป คุณจะก้าวออกไป หรือตัดจบอ่ะ เขาก็พร้อมให้คุณไป อืม ถ้าคุณรู้ความจริงแล้ว ถ้าคุณยอมไม่ได้ หรือคุณรู้สึกว่ามันไม่ มันไม่โอเค จริงๆแล้วเขาก็อยากให้คุณเริ่มต้นใหม่นะคะ อืม เริ่มต้นกับคนที่สามารถชัดเจนกับคุณได้ดีกว่า อืม คุณก็จะได้เจอกับความรักครั้งใหม่เช่นเดียวกัน การเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ กับคนใหม่ บางทีการยึดติดคิดว่าคนนี้คือคู่ครอง คือคนที่ใช่สำหรับเรา จริงๆแล้วคนที่เขาสามารถทำอะไรให้กับเราและรักเราจริงๆ ที่สามารถแสดงออกไม่ให้เราเป็นคนที่สองรองจากใครมันก็มีเยอะแยะไปนะคะที่รัก อืม ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะช่วยคุณได้คือการตัดสินใจอย่างแน่วแน่โดยตัวของคุณ แล้วมองหาถึงเป้าหมายในตัวคุณจริงๆว่าคุณจะอยู่ตรงนี้เพื่อเขาจริงๆหรอ หรือคุณควรจะอยู่เพื่อตัวของคุณเอง และเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อมองหาสิ่งใหม่และก็คนใหม่นะคะ โอเค นี่คือสถานะที่เขาให้กับคุณในวันนี้นะ โอเค ถ้าสิ่งใดฟังแล้วไม่โอเค แต่ถ้าฟังแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจหรือตัดสินใจได้ ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วไม่โอเคก็ไม่ต้องเก็บกลับไปนะที่รัก ก็วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย